คลิปนี้ฝากสำหรับใครที่มีปัญหานะครับ ก็ดูให้จบจะได้รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น ผมสังเกตเห็นใน คลิปหลายคลิปมันมีคอมเมนต์ ที่แบบว่า ผมบอกว่าเลขนี้มันไม่ดี คุณก็ จริงหรือไม่จริงก็ว่าไป แต่หลักๆแล้วบางคนก็แบบอยากจะแก้อยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่ใช่ไหม แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า คุณยังไม่รู้เลยว่าปัญหามันใช่แบบที่ผมบอกหรือเปล่า ชุดตัวเลขหนึ่งอ่ะมันมีความหมายอยู่ตั้ง 48 คู่ใช่ป่ะ ไอ้ 48 ความหมายใช่ไหม ตัวเลข 2 ตัว ตัวหนังสือ 2 ตัว หรือตัวเลข 2 ตัว มันมีตั้ง 48 ความหมายอยู่ข้างหลัง คุณรู้ป่ะผมเอาความหมาย แย่ๆอันไหนมาบอกคุณ คุณรู้ไหมชุดไหนเป็นของคุณ คุณยังไม่รู้เลย แล้วก็ไอ้ศาสตร์ที่มันมีอยู่ มันก็ไม่ได้บอกว่าไอ้ชุดตัวเลขที่ผมบอกไป มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เพราะมันไม่ใช่ มันคนละศาสตร์กัน ศาสตร์ผมก็คือศาสตร์ผม ถ้าคุณอยากรู้ คุณอยากแก้ อยากแก้ก็เข้า course ครับ อยากรู้ว่าทำอะไร คุณทักมาหลังบ้าน ไม่ว่าจะเป็นแอปไหนก็แล้ว แต่จะเป็นแอปแดง แอปฟ้า แอป TikTok นู่นนั่นนี่อะไรก็ว่าไป คุณดูจากแพลตฟอร์มไหน คุณทักไปหลังบ้านแพลตฟอร์มนั้น แล้วมันก็จะมี รายละเอียดให้คุณส่งมา ผมเช็คให้ฟรีทุกคน ถ้าคุณอยากรู้ว่าปัญหาคุณอยู่ที่ตรงไหน ก็ทักมา แล้วผมจะแปลให้ฟรีๆ ชี้ให้เห็นปัญหา ถ้าคุณอยากแก้ก็เข้า course ไม่มีอะไร มีแค่นั้นเลย อยากแก้ก็ต้องเข้า course ครับ เพราะว่าเลขตัวหนังสือตัวเลขแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นเลขบ้านเลขรถ เลขที่อยู่เลขรหัสอะไรก็แล้วแต่ทั้งหลายแหละ มันมีผลทั้งนั้นแหละ มันคือ การที่เราสามารถเล่นกับดาวได้ คุณสามารถเล่นกับดาวได้ไหม ถ้าคุณหยุดดาวไม่ได้ แต่คุณสามารถ control มันได้ คุณก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ถูกปะ ใครอยากแก้ก็เข้า course แก้เลขแก้ตัวหนังสือรอบตัวแค่นั้นเอง มีสีให้ใช้ มีตัวเลขห้ามใช้ ตัวหนังสือห้ามใช้ วิธีแก้ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณก็บอกผมมา อยากให้ผมหาปัญหา ผมก็หาให้ว่าจุดไหนมันเป็นปัญหาให้ฟรีๆอยู่แล้ว แต่ถ้าจะแก้มันมีค่าครูที่มันต้องจ่าย ก็คือจับเข้า course หมด ทุกคนเริ่มต้นเท่ากันหมดครับ ค่า course ยังไงก็ถูกกว่า ค่าที่คุณไปทำศัลยกรรม หรือ ค่าที่คุณจะต้องไปลดน้ำหนัก ค่า course ผมถูกกว่าค่า course ลดน้ำหนักแน่นอน ถ้าคุณจะต้องไปเสียนะ อย่างที่บ้านผมเนี้ย แต่ก่อนเสียค่าลดน้ำหนัก 50,000 ของผมถูกกว่านั้น 5 เท่าอ่ะ ยังไงก็ถูกกว่า ถ้าคุณจะแก้ชีวิต มันไม่มีคำว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่มีคำว่าแพงแล้ว นึกออกปะ ขึ้นอยู่กับคุณตีราคาชีวิตคุณไว้ที่เท่าไหร่ คุณอยากจะแก้มันไหม ถ้าอยากแก้ก็ทักมาครับ ไม่ว่าคุณจะดูจากแอปไหนก็แล้วแต่นะ ประมาณนั้น ช่วงนี้เพิ่งหายจากโควิดก็เลย เสียงยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แล้วก็คลิปก็ไม่ได้ทำครับ วันนี้อาจจะไลฟ์เดี๋ยวดูก่อน แล้วก็ถ้าใครมีอะไรก็เจอในไลฟ์ มีอะไรก็ทักหลังบ้านละกัน นะ อยากแก้เข้า course อย่างเดียว ไม่มีวิธีอื่น เพราะไอ้คอนเทนต์ที่ผมบอกให้คุณดู หรือคอนเทนต์ที่บอกว่าเลขตัวนู้นไม่ดี เลขตัวนี้ไม่ดี ตัวหนังสือนั้นไม่ดีอะไรเงี้ย มันเป็นแค่น้ำจิ้ม1ใน 48 ความหมาย ของที่มันควรจะมีอยู่ข้างหลัง คุณอยากรู้ว่าคุณโดนอะไร มันแค่1ส่วน48 มันมีอะไรลึกๆตั้งหลายอย่างอยู่ข้างหลังครับ อยากรู้ก็ ทักมา อยากแก้ก็เข้า course มีแค่นี้เลย course เท่ากันหมด แล้วก็ ทุกคนเริ่มต้นเหมือนกันหมด เข้า course แก้ตัวเลข แก้ตัวหนังสือรอบตัว แก้สีที่ต้องใช้แค่นั้นเอง พอแก้เสร็จแล้ว คุณอยากได้เบอร์โทรศัพท์อยากให้ผมหาให้ ก็คิดต่างหากค่อยว่ากัน แล้วก็ใครจะออกบิล ผมก็เอาเข้าบริษัทออกบิลนะ ประมาณนั้น ก็หลังจากนี้ก็ มีปัญหาทักหลังบ้านครับ ไลฟ์ไม่ไลฟ์ไม่รู้แล้วแต่อารมณ์ละ ขอบคุณครับ